คอฟุตบอลทุกท่านนะครับถ้าต้องการกลุ่มครอบครัวกีฬาที่มีความมั่นคงและมีความแม่นยำให้ผมบาสเทพบอลจัดให้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดี FC คอบอลทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 ครับค่ำคืนวันนี้ฟุตบอลยังคงน่าสนใจเหมือนเดิมเลยในค่ำคืนวันเสาร์ก็ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบุนเดสลีกาเยอรมันกันโชซีเรียอิตาลีครับลาลิก้าสเปนทำการแข่งขันกันครบเลยนะครับค่ำคืนนี้ตัวผมจัดให้เหมือนเดิมนะครับ3ทีมหน้าช่องเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันผมต้นทบต้นทบดอกให้ของเมื่อวานนี้ด้วยครับเมื่อวานนี้ผลงานหน้าช่องอาจจะไม่ดีนะครับแต่ในครอบครัวเหมือนเดิมเลยครับครอบครัวเทพบอลที่ผมเชิญชวนทุกท่านเข้ามาทุกวันนะครับเราวางแนวทางกันตลอดทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ฟุตบอลสดเลยนะครับแนวทางช่วงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงค่ำของทุกๆวันที่เราวางแนวทางไว้อย่างตัว VP ของผมนะครับตัวมองบนของผมทำงานทุกวันจริงๆก็มาตามนัดกันตลอดนะครับในครอบครัวมีทีมงานเทพบอลวางแนวทางไว้ให้เขาฉะนั้นขอเชิญชวนครับทุกๆท่านเลยนะครับยังไม่มีครอบครัวฟุตบอลดีๆอยู่ไม่มีครอบครัวกีฬาดีอยู่ผมเชิญชวนทุกท่านเข้ามาได้เลยครับในครอบครัวเทพบอลเรายินดีต้อนรับทุกๆวันเลยเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับมารับแนวทางฟุตบอลดีๆก่อนใครในทุกวันครับครบทุกคู่ครบทุกลีกนะครับถ้าอยากได้กันแนวทางฟุตบอลสดเรามีให้กันตลอดทั้งวันทั้งคืนครับเข้ามาแล้วรับแนวทางดีๆก่อนใครอย่างที่บอกไปนะครับได้เข้าถึง3กลุ่มใหญ่เลยนะครับ1เทพบอล VP นะครับสปอนเซอร์ใหญ่ของเราคือสปอร์ตคลับของเราและอีกหนึ่งกลุ่มคือรันบอลสดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ3กลุ่มนี้เข้ามาแล้วรับความฟินได้ทุกวันจริงๆนะครับในครอบครัวก็บวกกันทุกวันนะครับฉะนั้นเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ของผมครับมีคำอธิบายเล็กๆอยู่คลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกวันอย่างที่ผมบอกไปนะครับค่ำคืนนี้ผมดูบทวิเคราะห์วิจารณ์มาแล้วนะครับผมจะหยิบยกเฉพาะนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สำหรับหน้าช่อง3ทีมเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันนะครับผมรับประกันผมเวลาให้อย่างที่บอกนะครับก็เลือกมาแล้วนะครับ3ทีมนี้ดูความน่าเป็นของเกมกระแสต่างๆความน่าจะไปในค่ำคืนวันนี้น่าจะไปในทิศทางไหนนะครับก็คัดมาแล้วจะเป็นทีมไหนบ้างนั้นรับชมได้ในคลิปนี้ครับ คู่แรกในค่ำคืนวันนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรามาที่สนามครับเบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมครับเป็นด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านตอนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก่อนเกมเบรนท์ฟอร์ดอันดับ 17 ของตารางครับส่วนแมนยูอันดับ 11 ของตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคิกออฟก็เป็นคู่แรกในค่ำคืนวันนี้ด้วยครับในเวลา 18:30 น.ครับหรือเวลา 6:30 นบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าแมนยูบุกมาได้เปรียบอยู่เหลื่อมนิดๆครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้นะครับเสมอไม่ได้คือหูแหว่งนะครับเจอกันมาในนะครับฤดูกาลที่แล้วครับบ้านแมนยูครับแมนยูเปิดบ้านชนะ 2-1 ส่วนบ้านเบรนท์ฟอร์ดก็เปิดบ้านชนะแมนยูมา4-3ครับในฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันมานะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังในทุกรายการของพวกเขานะครับอย่างเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดครับถือว่าไม่ดีเลยนะครับ5เกมหลังทุกรายการนะครับชนะเพียงแค่1เกมนะครับแล้วก็แพ้2เสมอ2ครับใน4เกมหลังสุดไม่ชนะใครนะครับก็ถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะตอนนี้ทางฝั่งของแมนยูครับ5เกมหลังสุดครับชนะ2เสมอ2แพ้1ถือว่าฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันสำหรับแมนยูในทุกรายการ5เกมหลังสุดของพวกเขา นะครับส่วนวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะไม่สามารถใช้ทางด้านของแพริสมาโกมาได้นะครับกุตาโวนูเนสครับมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้อยู่แล้วนอกนั้นกุนซือพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก่อนมาในระบบเดิมครับ 5-3-2 ในค่ำคืนวันนี้ก็นำทีมโดยนะครับอีกอร์เตียโก้พวกนี้นะครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามเหมือนกันครับทางฝั่งของแมนยูของกุนซือรูเบนอัมริมนะครับในค่ำคืนวันนี้ครับความพร้อมก่อนเกมครับตัวเจ็บก็นะครับหน้าเดิมๆอย่างลิซันโดมาติเนสนะครับเดโก้ดาโลมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วก็มีตัวติดโทษแบน1ตัวคือคาเซมิโร่ครับที่โดนใบแดงจากเกมเจอเชลซีในสัปดาห์ก่อนนะครับที่ผ่านมานอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีสุดลงสนามครับวันนี้นำทีมโดยพวกเบนจามินเซตโก้ครับมาเทรุคุนยาครับเอมโบโมก็เป็นอดีตลูกทีมของเบนฟอร์ดด้วยก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามในค่ำคืนวันนี้แนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะครับจริงอยู่ครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นในบ้านของตัวเองครับได้เปรียบอยู่แล้วต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและเป็นทีมที่เล่นในบ้านตัวเองดีนะครับแต่ฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับและฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะตอนนี้เปรียบศักยภาพทีมตัวผู้เล่นแล้วคุณภาพนักเตะแล้วนะครับผมมองว่าแมนยูดูดีกว่านะครับแล้วก็ยิ่งได้ทางด้านของเอ็มบูโมอดีตลูกรักของเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับเข้ามาทำเกมให้กับแมนยูคิดว่าวันนี้นะครับค่อนข้างสูสีแต่ผมมองว่าแมนยูมีโอกาสบุกชนะมากกว่าด้วยสภาพทีมตัวผู้เล่นและฟอร์มการเล่นที่ดูดีกว่าครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับมองว่าบุกชนะได้อย่างน้อยจะเฉือน1ประตูฉะนั้นครับวันนี้เลือกเชียร์ด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ คู่ที่2นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเรามาที่เซาท์เฮิร์กพาร์คนะครับเป็นนั่งของคริสตัลพาเลซครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ก่อนเกมคริสตัลพาเลซอันดับที่5ของตารางครับส่วนลิเวอร์พูลอันดับที่1ของตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา3ทุ่มตรงบ้านเราครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าลิเวอร์พูลบุกมาได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับเจอกันในเกมล่าสุดเป็นศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเปิดฤดูกาลนี้ที่ผ่านมานะครับก็เสมอกันในเวลา 2-2 แล้วก็เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซชนะในการดวลจุดโทษไปนะครับส่วนในฤดูกาลที่แล้วครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบ้านพาเลซครับพาเลซพ่ายกับลิเวอร์พูล0-1ส่วนบ้านลิเวอร์พูลเสมอกันมา1-1ครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังในทุกรายการของทั้งคู่นะครับอย่างเจ้าถิ่นพาเลซครับถือว่าฟอร์มดีนะครับใน5เกมหลังครับชนะ2เสมอ3ไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มดีนะตอนนี้ทั้งฝั่งลิเวอร์พูลดีกว่าครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการครับชนะมา5เกมรวดเลยไม่แพ้ไม่เสมอใครถือว่าฟอร์มดีมากๆนะตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมเจ้าถิ่นอย่างพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์การ์เนอร์นะครับตัวเจ็บหน้าเดิมๆเลยวอเตอร์เบนิเตสครับผู้รักษาประตูมีการบาดเจ็บครับกองหลังก็ชาดีดีอัตครับคาเลบคอปล่ามีการบาดเจ็บครับกองกลางก็ชิกดูโกเล่ครับกองหน้าอิสเมล่าซามีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ปีโน่มีการบาดเจ็บนอกนั้นเขาพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามก็มาในระบบ 3-4-2-1 เช่นเดิมครับก็นำโดยนะครับชองฟิลิปมาเตต้าครับนำทีมลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทางฝั่งของลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตวันนี้นะครับตัวแบน1ตัวก็อูโกอิกิเตเก้ครับที่ติดโทษแบนครับก็ไปถอดเสื้อในเกมลีกครับที่ผ่านมาก็ติดโทษแบนไปนะครับ1เกมแล้วก็เป็นตัวเจ็บตัวหน้าเดิมครับเลโอโน่แล้วก็ สเตฟานไบเซติดครับมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามมาในระบบเดิมครับ 4-2-3-1 ในค่ำคืนวันนี้ครับนำทีมโดยพวกอเล็กซานเดอร์อีซักครับวันนี้พร้อมลงสนามเป็นตัวจริงครับโคดี้กักโปครับฟอเรนเวียตโมฮัมเหม็ดซาร่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับแนวทางผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันนะครับผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างคริสตัลพาเลซมากกว่าครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองครับและช่วงหลังที่ผ่านมาในการเจอกับลิเวอร์พูลมักไม่ค่อยแพ้ทำผลงานได้ดีโอลิเวอร์กาเนอร์วางแผนให้กับลูกทีมดีเหลือเกินนะครับฟอร์มการเล่นก็ดีด้วยนะตอนนี้คิดว่านะครับถึงแม้ลิเวอร์พูลฟอร์มดีมากๆชนะมา5เกมรวดแต่มองว่าการชนะพาเลซยากครับในบ้านของพวกเขาถือว่าพาเลซเล่นดีนะครับในบ้านของพวกเขาเองในทั้งในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ฟุตบอลทั่วยุโรปมองว่าพาเลซทำผลงานได้ดีจริงๆคิดว่าวันนี้จะไม่แพ้ลิเวอร์พูลในบ้านครับปิดประตูแพ้ไปมุมเสมอมีสำหรับพาเลซนะครับก็คิดว่าจะจบลงด้วยผลเสมอกันก็ให้เลือกเชียร์หน้าของคริสตัลพาเลซครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายสำหรับหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้เรามากันที่เอติฮัดสเตเดียมครับเป็นหน้าของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะเปิดบ้านตอนรายการมีเรื่องของเบอร์ลี่ครับคู่นี้ก่อนเกมซิตี้อันดับที่9ของตารางครับส่วนทางด้านของเบอร์ลี่อันดับ16ของตารางพรีเมียร์ลีกณตอนนี้นะครับคู่นี้คิกออฟเวลา3ทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับความได้เปรียบวันนี้ต่างประเทศมองว่าซิตี้เปิดบ้านได้เปรียบครับบังคับชนะเท่านั้นกองเชียร์พวกเขาถึงจะเฮถึงจะยิ้มกันได้ครับ3ประตูคือเกมเต็มครับ2ประตูทำได้เพียงแค่ยกเย้านะครับทั้งคู่เจอกันมาในหนล่าสุดครับบ้านซิตี้ซิตี้ชนะ3-1ครับในการเจอกับเบลลี่หนล่าสุดนะครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังของทั้งคู่ครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ5เกมหลังครับชนะ3เสมอ1แพ้1เกมในทุกรายการถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่ดีณตอนนี้เลยนะครับทางฝั่งของเบอร์ลี่ไม่ดีเลยนะครับ5เกมหลังทุกรายการครับชนะเพียงแค่1เกมครับแพ้3เสมอ1ในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ชนะใครมา4เกมติดแล้วถือว่ามีฟอร์มการเล่นไม่ดีนะตอนนี้นะครับวันนี้ความพร้อมก่อนเกมครับเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับวันนี้ขาดตัวผู้เล่นหน้าเดิมครับเจ็บก่อนหน้านี้แล้วอย่างเลยานไอนูรี่ครับมีการบาดเจ็บนะครับมาเตโอโควาซิกครับโอมามามุดแล้วก็เลยานเชกีครับมีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้แล้วนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามวันนี้มาในระบบเดิมครับ 4-1-4-1 ครับนำทีมโดยเออร์ลิงฮาแลนด์ครับเชมี่โดกูพวกนี้เบโนซิวาพร้อมพวกนี้พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามสมควรเหมือนกันพอสมควรเหมือนกันสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับทั้งฝั่งของเบอร์ลี่ทีมเยือนครับของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับตัวเจ็บก็ตัวเดิมๆครับที่เจ็บก่อนหน้านี้แล้วอย่างโจแดนเบเยอร์ครับคอนเนอร์โรเบิร์ตนะครับเชกีเอ็มดูนี่นะครับมีการบาดเจ็บและยาขอบบุญลาเส้นครับมีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับวันนี้มาในระบบเดิมครับ 5-4-1 เช่นเดิมครับวันนี้นำทีมโดยเจดอนแอนโทนีนะครับพร้อมจัดชุดที่ที่สุดลงสนามนะครับวันนี้แนวทางของผมบาสเทพบอลที่อยากให้เลือกเชียร์อยากให้เลือกมองกันผมอยากให้มองทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่านะครับตามหน้าเสือไปผมมองว่าได้เปรียบทุกอย่างครับเล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลครับศักยภาพทีมตัวผู้เล่นโดยรวมแล้วครับซิตี้ดูเหนือกว่าอยู่แล้วครับและฟอร์มช่วงนี้เบอร์ลี่ไม่ดีจริงๆนะครับมองว่าซิตี้มีโอกาสชนะได้เพราะเกมที่แล้วในศึกพรีเมียร์ลีกก็เกือบจะชนะอาร์เซนอลแต่ก็โดนตีเสมอในช่วงท้ายเกมครับวันนี้ต้องการชนะอย่างมากครับคิดว่าเปิดบ้านถล่มได้นะครับ2ประตูมีแน่ลุ้นเม็ด3ของซิตี้ดีกว่าครับเลือกเชียร์แน่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ สรุป 3 ทีมหน้าช่องในค่ำคืนวันนี้ครับเอาไปแยกเน้นจัดหนักกันครับเลือกเชียร์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคริสตัลพาเลซและปิดท้ายด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ3ทีมนี้แยกเน้นเห็นผลกำไรผมรับประกันครับสุดท้ายผมฝากกันไว้ครับแนวทางบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมให้ทุกๆท่านในทุกๆวันนะครับผมให้ด้วยเหตุผลฟุตบอลนะครับข้อมูลฟุตบอลเราดูมาแล้วครับความน่าจะเป็นของเกมนั้นๆเราดูมาให้นะครับไม่ใช่เปิดคลิปมาชี้ทีมนู้นทีมนี้ทำคลิปแบบนั้นผมไม่ทำอย่างแน่นอนผมให้ด้วยข้อมูลความน่าจะเป็นซึ่งผมมีบทวิเคราะห์วิจารณ์ให้รับชมรับฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับฝากกันไว้และฝากกันไว้สุดท้ายเลยนะครับถ้าอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าพรีเมียร์ลีกนะครับเข้ามากันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับในครอบครัวเทพบอลทางเข้าครับปัดขวาทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ครับมีคำอธิบายเล็กใต้รูปโปรไฟล์อยู่ทำตามนั้นคลิกเข้ามาเป็นเพื่อนกันรับแนวทางดีๆก่อนใครในทุกๆวันครับผลงานเราโชว์กันทุกวันอยู่แล้วในครอบครัวเทพบอลครับฝากไว้ด้วยเข้ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับค่ำคืนวันนี้ผมขอ FC ทุกท่านโชคดีพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ